ชุดจิ้งจอกนี่เป็นชุดอีโวแม่งแรทุกชุดเลยว่ะคนดูเอาไปแล้วพี่จะเลือกยังไงเนี่ยชุดนี้เหรอชุดฮิปฮอปฮิปฮอปเหรอชุดสิทธิ์ขั้นสูงไม่ตายพี่เลือกไม่ถูกเลยว่ะอย่างเงี้ยตายพี่จะเลือกยังไงอะ ถ้ามีคนตายเนี่ยจะลดเหลือแค่บัตรเปลี่ยนชื่อใบเดียวนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีใครตายเลยเนี่ยก็จะให้ 1,000 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยอย่าแบบไปสะกิดเพื่อนนะคะแล้วก็ขอว่าเลยนะคะเรื่อง ice wall เนี่ยขอร้องนะอย่าใช้นะคะเพราะว่าเธอตั้ง ice wall ปุ๊บเนี่ยพี่จะต้องเอาปืนมายิง ice wall แล้วทำให้ปืนลั่นไปโดนคนดูถ้าคิดว่ามือชอบลั่นไปตั้ง ice wall เนี่ยให้โยนไว้ที่พื้นเลยเข้ามาเดี๋ยวจะไปลงแบบตรงกลางๆหน่อยนะคะคนดูมาเลยก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาจัดกิจกรรมประกวดชุดแรนะคะชุด rare item ใน Free Fire เนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าในความเข้าใจของคนดูเนี่ยชุด rare มันเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ let's go ขอให้ไม่มีใครเกรียนด้วยเธอรอบนี้นะคะเฮ้ย เฮ้ยบางชุดพี่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยอุ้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 ย บางชุดไม่เคยเห็นนะแต่ว่าบางชุดเนี่ยก็แบบเกลื่อนนะแต่กิจกรรมนี้พี่ให้คนดูช่วยโหวตดีกว่านะคะว่าคนดูจะยกให้คนไหนเป็น rare item ของรอบนี้นะคะ เธอจะเป็นสุดยอด rare item เลยนะคะเนี่ยอุ้ยบางชุดไม่เคยเห็นเลยอะชุดอะไรก็ไม่รู้อะบางชุดพี่ไม่มีด้วยนะคะ สวัสดีคนดูที่มาจากเจ๊ไก่แล้วก็จากน้องในบอลด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะรักนะคะ ว่ามาเดี๋ยวเราไปทำตรงไหนดีวะแถวๆนี้มีที่ทำปะ ไปทำข้างล่างนะคะไปทำข้างล่างนะมาทำข้างล่างเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลย พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเราไปประกวดตรงนั้นดีกว่าคนดูตรงนั้นน่ะตรงที่เป็นแท่นเหลืองๆอ่ะ พี่ได้ที่แล้วเดี๋ยวคนดูต่อแถวขึ้นมาตรงบันไดเลยนะคะต่อแถวเรียงหนึ่งขึ้นมาตรงบันไดข้างหน้าแล้วก็พี่จะคัดทีละคนให้ฟังฟังฟังหยุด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 นะคะคนแรกคือตรงนี้นะคะอย่าเลยเส้นเหลืองนะคะอย่าเลยเส้นเหลืองนะอย่านะห้ามเลยเส้นเหลืองนะคะแล้วก็คนที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยก็คือเข้ามายืนตรงจุดนี้นี่จุดนี้นะคะเห็นนะโอเคใครมาทีหลังต่อแถวหลังเลยอย่าแซงเพื่อนนะคะโอเคดีดีดีมากดีมากต่อแถวอย่าแซงนะใครแซงยิงเฮ้ยขึ้นมายิงนะคะเออเนี่ยแซงเพื่อนน่ะแซงเพื่อนในขี้โกงอ่ะใครมาทีหลังต่อท้ายลงไปข้างล่างใครที่รู้ตัวว่าชอบมือลั่นสร้างไอวอลเนี่ยลงไปด้านล่างเลยนะคะโอเคโอเค ไปได้คัดทุกคนค่ะช้าเร็วก็เหมือนกันนะอุ้ยรอบนี้คนดูน่ารักจังเลยอ่ะ โอเคเขาขอให้เป็นอย่างนี้ทั้งเกมนะไม่ค่อยจะมีภาพแบบนี้เท่าไหร่หรอกเอาเข้าแถวดิเข้าไปข้างในดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาอยู่แถวตรงนี้ยิงทิ้งนะคะฟังใครอยู่แถวตรงนี้จะยิงทิ้งนะคะช่วยอยู่เฉยๆหน่อยค่ะช่วยอยู่เฉยๆหน่อยอย่าแตกแถวโอเคดีดีทำดีโอเค เดี๋ยวพี่จะขอเริ่มประกวดเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะขอเริ่มประกวดเลยสำหรับคนที่ผ่านเนี่ยก็ให้มายืนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะยืนเรียงเป็นหน้ากระดานอ่ะมาที่คนแรกค่ะขยับขึ้นมาเลยนี่ตรงนี้นะคะคนแรกขยับมาตรงจุดตรงนี้นี่ เนี่ยมาขึ้นมาดิชุดนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นชุดมีคนตายแล้วนะคะ1คนชุดแรของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าคนนี้ยังธรรมดานะขอโทษด้วยนะคะมาค่ะคนต่อมาค่ะอุ้ยชุดนักมายากลชุดนี้เป็นชุดศิษย์ขั้นสูงใช่ไหมที่เพิ่งมาใหม่เลยอ่ะแรไหมอ่ะเก็บไว้ก่อนละกันเธอไปยืนเข้าแถวก่อนเร็วๆเดี๋ยวพี่ต้องรีบเลือกแล้วมาอุ้ยคนนี้ชุดนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เอาชุดแรไปเข้าไปตายแล้วพี่ไหลใจว่ะอุ้ยชุดซานตาคลอสนี่ก็แรอยู่นะเห็นขายแค่ครั้งเดียวอะเข้าไปก่อนเข้าไปคนต่อมาชุดจิ้งจอกนี่เป็นชุดอีโวแม่งแรทุกชุดเลยว่ะคนดูเอาไปแล้วพี่จะเลือกยังไงเนี่ยชุดนี้เหรอชุดฮิปฮอปเหรอชุดศิษย์ขั้นสูงไม่ตายพี่เลือกไม่ถูกเลยว่ะอย่างเงี้ยตายพี่จะเลือกยังไงอะขั้นสูงใช่ไหมชุดเนี้ย เอ้ามีคนฆ่ากันอีกแล้วอะอะไรวะบอกว่าอยากฆ่าก็ยังฆ่ากันอยู่ได้พี่งงนะเนี่ยพี่เลือกไม่ถูกเลยอะคือมันแรทุกชุดอะไปเข้าไปเข้าไปโอ้นี่ก็ชุดแรเหมือนกันแต่มันเหมือนเป็นของที่ GM แจก ไม่เอาดีกว่ามาเข้ามาชุดนี้หรอชุดอะไรวะเนี่ยแรว่ะเหมือนมาจากอีโวเหมือนกันแต่เฉยๆขอโทษเลยนะมาเฮ้ยนางฟ้าจักรวาลชุดนี้พี่ชอบไปผ่านมาค่ะอุ้ยโห มาเต็มขนาดนี้มาเต็มขนาดโอ้โห ทางท่าเต้นโอ้ ไป ไปเข้าไปมาคนต่อมาชุดนี้อะไรชุดอะไรกันเนี่ยใส่ผสมผสานกันมั่วซั่วมากเลยนะ มันดูยังไงก็ไม่รู้ขอโทษด้วยนะคะคนต่อมาค่ะอุ้ยชุดนี้อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะให้เติมเป็นขั้นๆใช่ไหมเออผ่านโอ้เครียดว่ะชุดนี้ก็ไม่ผ่านดีกว่าเฉยๆมาเดี๋ยวพี่จะรีบไปขอเลือกอีกทีนึงนะอุ้ยชุดนี้โอ้มาถึงโชว์ท่าเตะบอลเลยอ่ะ นี่มันชุดอะไรวะ คุ้นๆอยู่นะอ่ะไปค่ะชุดนี้ก็ไม่เห็นนานเลยอ่ะแต่ไม่ค่อยชอบขอค่าทิ้งนะขอโทษด้วยนะคะอุ้ยไม่เคยเห็นว่ะ แล้วมีสัญลักษณ์ด้านหลังด้วยอุ้ยไป มีเต็ดทุกชุดว่ะเอามาค่ะอุ้ยมาถึงก็ขำเลยชุดนี้คือชุดแรปะแต่มันก็ไม่มีแล้วนะชุดเนี้ยอ่ะเก็บไว้ก่อนละกันไปเข้าไปข้างในเอาไปสิเอามาค่ะไม่ได้เลยว่ะพี่ให้ทุกคนเลยได้ไหมเนี่ยพี่ให้ทุกคนเลยได้ไหมอ่ะคุณดูพี่ขอค่าทิ้งนะขอโทษด้วยมันต้องเลือกโอ้โหนี่ก็อ่ะผ่าน งั้นพี่ขอเลือกที่แบบว่าชุดแรแล้วก็สวยด้วยนะผ่านไปผ่านขึ้นมาโอ้โห คนดูพี่แม่งของจริงว่ะแต่ละชุด หายากทั้งนั้นเลยไปเร็วๆชุดนี่เหรอมาลีฟิเซนต์เหรอนี่ก็เป็นชุดเก่าเลยเนี่ยเอาไป ตายพี่ไม่ได้คัดใครออกเลยอุ้ยนี่ก็แรงเหมือนกันนะคะไม่มีแล้วด้วยนะชุดนี้คนดูนี่ไม่คนดูพี่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีตังค์นะไหน พวกคนดูพี่สายฟรีเนี่ยพี่ขอเถียงเลยนะดูแต่ละคนใส่ดีเนี่ยสายเติมทั้งนั้นเลยเอามาเข้ามาเอาไม่ขยับขอยิงทิ้งนะคะขอยิงทิ้งคนดูไม่ขยับ ขอโทษด้วยนะคะมาค่ะคนต่อมาชุดกวางชุดกวางมันดูแบบธรรมดาไปแล้วขอโทษด้วยนะคะนี่ก็ดูเฉยๆอุ้ยตายแล้วขอโทษพี่ขอโทษมันโดนเธอเอ้ยเข้ามาดิเข้ามาใกล้ๆหน่อยเร็วๆโอ้นี่แหละปะวะมันมีให้แลกอยู่ปะโอ้ชุดนี้ก็ชอบแบบมันมีหางอะชอบอะมีมังกรด้วยอะตายไปผ่านค่ะเอ้ยนี่ชุดโกมาเฉยเลยเดินมาโอ้ชุดนี้พี่ใช้พี่เห็นบ่อยอะไม่เอาดีกว่า เอามาขยับขึ้นมาค่ะชุดอีโวว่ะไม่ผ่านแล้วกันดูเฉยๆนะนี่ชุดอะไรวะเนี่ยชุดไดมอนด์ปะโอ้ผ่านไปชุดอะไรวะเนี่ยแขนเป็นไฟด้วยอ่ะ ผ่านพี่จะเลือกใครอ่ะเอาไปค่ะเดี๋ยวพี่อาจจะต้องสุ่มแล้วนะคะเนี่ยพี่แลเหรอเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหลอกเอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้นี่ชุดโกมาเลย ไม่เอาค่ะอุ้ยแพนด้า มันชุดแรแหละแต่ว่าโอ้ยเครียดเอาผ่านไปก่อนแล้วกันนะคะไปค่ะไปมีชุดอะไรคะไม่แลค่ะคนนี้ไม่แลมา butterfly ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนเร็วๆ ไม่ขึ้นยิงค่ะเอามาชุดนี้ชุดอวกาศหุ่นยนต์โอ้นี่ก็แลไม่มีแล้วนะเนี่ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปคนดูดูดิคนดูดูสิคะเนี่ยแล้วพี่จะเลือกยังไงงั้นพี่ขอเลือกเอาความสวยแล้วกันนะเพราะว่าพี่มองว่าพวกสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยมันก็คือแรเหมือนกันนะมันไม่มีขายแล้วอ่ะโอเคปะคือมันสวยหมดเว้ยคือตอนเนี้ยพี่ต้องคัดแล้วนะอันไหนที่พี่ไม่ชอบพี่ขอคัดทิ้งนะเพราะงั้นมันจะไม่มีคนที่ได้รางวัลนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่พี่ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะขอบคุณนะ ว่า คนนี้ค่ะที่พี่ไม่ชอบนะพี่ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วย ชุดไหนที่แบบเฉยๆเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีอะไรกลัวอะไรเนี่ย คือไม่ได้จะยิงเลยอะแต่เธอวิ่งไปวิ่งมาขอหักคะแนนนะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆต้องขอดูก่อนนะฆ่าทิ้งแล้วกันมันดูแบบดูเดิมๆอะ ดู เฉยๆนี่ก็เฉยๆค่ะเหมือนเขาเอากลับมาทำขายหลายรอบไปเนาะขอฆ่าทิ้งแล้วกันชุดนี้ก็เหมือนกัน ขอโทษด้วยนะจริงๆสองคนนี้ก็ไปหวั่นทั้งคู่เลยค่ะไม่ถูกใจพี่นะคะชุดนางฟ้าจักรกลเหรอ ไม่เอาดีกว่าเหมือนทำขายหลายรอบนะชุดนี้ก็เหมือนกันนะไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่านดีกว่า ไม่ให้ผ่านดีกว่านี่เหลือ1 2 3 4 5 5คนนี้5คนนี้ขอเลือกคนนี้ทิ้งนะคะแล้วก็อันนี้มันเพิ่งมาไม่นานอ่ะขอโทษด้วยนะเหลือ3คนที่พี่ไม่ค่อยเห็นนะถ้าคนไหนเห็นพี่ขอโทษด้วยเอามาโอเค3คนนี้นะคะขยับมาตรงนี้หน่อยเร็วๆจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้วนะคะก็คือจะมีชุดสีเหลืองผู้ชายแล้วก็ชุดสีม่วงนะคะคุณดูรีบโหวตนะ3คนนี้จะให้ใคร rare item ของกิจกรรมในวันนี้โหวตมาเลยค่ะด่วน
2,000 years later.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอเคหมดเวลาค่ะคุณอุ้ยแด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  แดแดแชุดที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดสำหรับคนดูนั่นก็คือชุดสุดยอด rare item นะคะ นั่นก็คือชุดสีม่วงนั่นเองค่ะ ใช่ อุ้ย เอ้า ใครต่อย เอ้า ต่อยพี่ทำไม พี่จะดูชื่อเขา เอ้าทำไมทำแบบเนี้ย ไอ้เคทู เอาอะไรเนี่ยอะไรของเขานี่คือเขามือลั่นหรือว่าอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะปอกโกแลตบูด สวัสดีค่ะปอกโกแลตบูดได้ยินพี่ไหมหนูชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อซินค่ะ
น้องซินอายุเท่าไหร่คะ
อายุ11
11หนูเล่น Free Fire มากี่ปีแล้วคะน้องซิน
เล่นมา3 ปี
3 ปี ชุดนี้หนูได้มาจากไหนคะชุดนี้พี่ไม่มีเลยพี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเอามาจากไหนคะ
มันเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะ
สิทธิ์ขั้นสูงใช่ไหมยินดีด้วยนะคะน้องซีนมีอะไรจะบอกคนดูไหมคะนี่คนดูเป็นคนเลือกหนูนะเนี่ย
ใช่ ขอบคุณทุกคนนะคะ
อันนี้แอบแม่คุยใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรขอบคุณน้องซินด้วยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมเดี๋ยวพี่ส่งของให้นะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ2ใบนะจ๊ะ
ขอบคุณ
ส่งอ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต่อไปพี่ส่งแบบนี้แล้วกันยินดีด้วยนะคะน้องซินว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ